สวัสดีปีใหม่ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้เราก็มาเปิดคลิปนะครับเป็น คลิปกิจกรรมนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะเป็นกิจกรรมคู่หูนักเต้นนะครับ Dance with Sherry and Ken นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมนะครับไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ กิจกรรมนี้นี่คือแบบว่า ทำง่ายมากนะแล้วก็ของที่ได้เนี่ยก็จะได้รับเป็นเหรียญตรานะครับ ซึ่งเหรียญตราเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวิธีทำนะครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยไม่ได้ยากเลยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆ เข้าไปที่ เมืองรีบาโดนะครับ เสร็จแล้วให้วาร์ปไปที่น้ำพุนะครับ เหมือนเดิม เอ็น พี ซี เนี่ยจะอยู่ตรงเนี่ยฮะ ใกล้ๆกับ ตัวชุงอาเลยนะ เราสามารถรับ quest ได้ ตรงนี้ก็ยังทำได้อยู่นะอ่ะเราก็กดสนทนากับเชอรี่นะฮะ นี่เลย อ่าเนี่ยเราก็กดรับ quest มานะครับ คือเชอรี่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราไปแปะโปสเตอร์โปรโมทการแสดงนะครับ เทศกาลปีใหม่อ่ะ เราก็ รับ quest มาเลยนะครับ ไม่ยาก อ่าวิธีการไปแปะโปสเตอร์นะครับ เราจะต้องไปแปะที่ป้ายประกาศ ป้ายประกาศอยู่ที่ไหน ป้ายประกาศอยู่ที่กองอำนวยการนักสำรวจนะครับ ที่เรบาโดก่อนเลยนะฮะ อาจจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่มันจะเขียนว่าป้ายประกาศอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยลูกโลกอยู่ตรงนี้หันมาทางซ้ายหน่อยก็เจอเลยนะฮะ มีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ แล้วก็คลิกที่ป้ายประกาศเลย ปึ๊บ นี่ติดโปสเตอร์ การแสดงปีใหม่ของเชอรี่และเคนที่กระดานเรียบร้อยนะฮะ อ่ะพอแปะเสร็จปุ๊บ เมืองเดียวยังไม่เสร็จนะฮะ เราต้องไปที่โคอิมบรานะฮะ อีกเมืองนึงนะครับ ตัวป้ายประกาศของเมืองนี้เนี่ยก็จะอยู่ข้างๆนิวเนสนะครับ นี่ก็เดินมาตรงนี้หน่อยนึง เห็นไหมป้ายก็จะอยู่ตรงนั้นนะ มีคนอยู่หน้าป้ายพอดีเลยนะฮะ อ่ะ เราก็ทำการแปะเข้าไป นะครับ ปึ๊บ อ่า หลังจากที่แปะเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้วาร์ปกลับไปที่ริบาโดนะฮะ ไปหาเชอรี่นะฮะ เพื่อที่จะทำการ ส่ง quest แล้วก็ รับรางวัลนะครับ ปึ๊บ เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ เราได้ของมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วยังไม่หมดนะครับ ทีนี้เมื่อ เราทำเสร็จแล้วเนี่ยทำครบ สิบ ครั้งนะครับ ตัวเหรียญตราที่จะได้ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นไว้ให้ก่อน อ่ะ เหรียญตราที่จะได้จะเป็น สองศูนย์สองสอง New Year Blessing นะครับ ซึ่งก็จะบวกค่า status ทุกก็จะเป็น Diff บวกสาม Immune บวกสอง แล้วก็ All Stat บวกหนึ่งนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบ สิบสอง วันนะครับ ก็จะได้อีกอันนึง มันจะเป็นเหรียญตราชื่อ Pioneer of Galaxy นะครับ อันนี้ก็จะบวกเจาะเกราะสาม แล้วก็ Immunity สาม แล้วก็ All Stat สอง นะครับ อ่า ทีนี้ เมื่อเราทำไปนะฮะ จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ Cherry Gift Box นะครับ อ่า แต่ Cherry Gift Box เนี่ย เอาไว้ทำอะไรนะฮะ นี่ครับ ข้างๆ เราจะเห็นนักเต้นอยู่ข้างๆอีกตัวหนึ่งหัวแดงๆเนี่ยนะครับ ให้เรากดคุยเลยนะฮะ แล้วก็เลือกที่ร้านค้า Cherry Gift Box นะครับ เมื่อกี้เราได้มา สิบ นะฮะ นี่ฮะ เรามีอยู่ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ ถ้าเราสะสมครบ ยี่สิบห้า ชิ้นเนี่ย เราสามารถที่จะแลกลูกแก้ว แลกอาวุธวามาใช้ได้นะฮะ ก็พอดีเลยนะครับ ผมกำลังจะปั้นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ มาใช้เล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้รอดูคลิปกันได้นะฮะ อ่า แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็ใช้ สิบ ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นอาวุธอะโมเนียนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้ ใครอยากได้อะไรก็เอาไปแลกนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เอกสารเพิ่มช่องบาแลกก็ไม่เร็วนะครับ อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะฮะ สำหรับ อ่า ตอนนี้นะฮะ อืม ง่ายดีผมชอบนะครับ ไม่กินเวลาเยอะดีด้วยนะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่ปีกระต่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> อ่า ต้อนรับด้วยน้องกระต่ายเลย ซึ่งก็ตอนนี้นะครับ ตัวเกมของเราก็มีการอัปเดตตัวละครมาอย่างรวดเร็วนะฮะ อีกไม่นานก็คงจะตามทันแล้วแหละผมว่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นน้องกระต่ายสองตัวนี้ในร่างโตแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะฮะ ก็โปรโมชั่นเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ น่าจะพอใช้ได้ละมั้งนะ บางชิ้นแหละ <laughs> ไม่ได้ทุกชิ้นนะ ก็สามารถไปเปิดกันได้นะครับ มีกล่อง Lindon Box นะครับ รอบนี้เป็นตัวละครคิวตินนะครับ แล้วก็ตัวข้างตู้จะเป็นพวกซอชา ดูมสเลป แล้วก็ไนกี้นะฮะ อ่า มีพวกอาวุธวงอาวุธวาต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าจะเติมเงินก็มาเติมร้าน Artery กันได้นะฮะ ก็ขอฝากร้านทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ วันนี้สวัสดีครับผม